ทานคือการให้ มีสามแบบคือ วัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทาน 1. วัตถุทาน คือการให้ทรัพย์สินเงินทอง ของกินของใช้ ตามกำลังที่ตัวเองมี โดยไม่เดือดร้อนตัวเอง และหวังผลที่จะได้รับมากเกินไป เพราะมันจะกลายเป็นกิเลส หาใช่ใจที่เป็นทานอันบริสุทธิ์ไม่ แต่ให้ด้วยใจที่มีเมตตาต่อบุคคลหรือสัตว์ที่เขากำลังลำบาก ตามสติปัญญาที่เราพิจารณาจะให้ 2. ธรรมทาน คือการให้ความรู้ ถ้าให้วิชาความรู้ทางโลกเรียกว่าวิทยาทาน ถ้าให้คำสอนความรู้ทางธรรม เรียกว่าธรรมทาน การให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นผลที่สูงสุด เพราะสามารถทำให้มนุษย์แยกแยะความผิดชอบชั่วดี มีสติปัญญาหาทางพ้นทุกข์ และปล่อยวางเรื่องต่างๆได้ 3. อภัยทาน คือการอโหสิกรรม ยกโทษเลิกพยาบาทจองเวร เป็นทานที่ให้ได้ยากสำหรับผู้ที่มีทิฏฐิมีความยึดมั่นถือมั่นตัวเองสูง ผู้ที่ให้ทานข้อนี้ได้ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวเองและผู้อื่น คือไม่มีศัตรูคู่อาฆาต หรือที่เราเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง ถ้าผู้ใดที่ทนนิ่งได้ แม้จะถูกด่าหรือถูกทำร้ายซึ่งหน้า แต่ไม่โกรธ นั่นคือจิตของอริยบุคคลขั้นสูง อย่างเช่น พระเยซู พระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้า